สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิก้า channel ค่ะ ตอนนี้เราก็แวะทานอาหารนะคะ ร้านครัวริมพุงค่ะ ถ่ายมาฝากน้องๆนะคะ
ตามบรรยากาศสลึมสลือ หนูก็เซ็งมากเลยเดี๋ยวกันกินเค้กกัน
อื้อหือ
ไอ้ธิดามันมาแซวหนูป้าพล่าปากห้อยป้าพล่าปากห้อยพี่ติ๋ว
มากับป้าพาร่านะคะ แต่ตอนนี้กำลังมีเสียงรบกวนโอ้โหเบอร์สอง เบอร์สองหมด เสียบรรยากาศเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ไม่ยอมหยุดค่ะ จะให้ชมบรรยากาศร้านอาหารสวยๆซะหน่อย โอ้ย
ไปบอกเขาไปหน่อยพี่
เซ็งเลยค่ะ เซ็งเลย
ของนายกอบตเตา
เออ
งอย
เซ็งเลยค่ะ ไม่ยอมหยุดค่ะ
นะคะมีพระธาตุอะไรนะคะพี่ติ๋ว
พระธาตุ เอ่อ กัส กัส อะไรนะ กัสสับ กัสอะไรนะ กัสปัด อื้อหือ ดูเล่นๆไปแล้วกันนะคะน้องๆ เบอร์สอง <laughs> โอ้โห สักสาม
อ่ะอ่ะ
เออพอเนอะ โอ้โห
นั่นเนี่ย
เบอร์
เบอร์สองนะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องเต่างอยเบอร์สองค่ะ
อื้อหือ <laughs> โอ้ย ไม่ยอมหยุดค่ะ อื้อหือ โอ้ย ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ